4 ทุ่ม 2 นาที กูสิเมือฮอด ปั่นประมาณ 20-30 นาที ชั่วโมงหนึ่งก็โอเค
ไปได้ผลครับ ปั่นตอนเช้าครับ
ตื่นทัน
ออกซิเจนมันสิเต็มปอดเลยครับ
ก็ตื่นทัน
ครับ ตื่นบ่ทัน โมโห เอา ขอบคุณนะ มา เอาเป็นคนที่ริเริ่มใน คนที่ริเริ่มในสิ่งดีๆ อย่างไอดอล
ใช้เวลาเมื่อย 30 เปิดไฟกัน เปิดไฟกัน ก็กิบไปนะ
เมาชีวิตกับเมาเหล้ามันต่างกัน เมาชีวิตกับเมาเหล้ามันต่างกัน คนที่สุขภาพดีจะได้เปรียบ คนที่สุขภาพแข็งแรงจะได้เปรียบ
เก่ง
ขอบคุณครับ
เมื่อ
หนู หนู หนู
หนูกุ๊บกิ๊บ หนูกุ๊บกิ๊บ
หนูกุ๊บกิ๊บ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
จ้า
ขอบใจนะ
จ้า ขอบคุณค่ะ มาใหม่
ตรงนี้เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไป มารถกันยัง
บีเอ็มครับ บีเอ็ม
ใช่คันไหน
มาบีเอ็ม
บีเอ็ม
สวยอะ สวยไปรูปหล่อ
โทรหากิบ สิโทรหากิบอยู่ มีเบอร์โทรกิบ อุ้ย